สวัสดีค่ะ อีสานพาทิน in America จ้า มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เฮ็ดข้าวปุ้นกินจ้า เฮ็ดข้าวปุ้นกิน อันสิขออนุญาตใช้ช้อนจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าอั่นมันร้อนแหมจ้า ข้าวปุ้นแล้วก็ผักก็มีผักชีลาว แล้วก็บักแตง คิดอยากส่ำนี้จ้ามื้อนี้ อั่นผักอันนั้นก็บ่มีดอก อั่นอิหยังเกาะ ใบมิ้น ใบอิหยังเกาะ ใบสะระแหน่ บ่ได้ไปซื้อจ้า ก็เลยกินส่ำนี้เนาะ มีผักชีลาวแล้วก็บักแตงเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า เฮ็ดร้อนร้อนน้ำยาข้าวปุ้น หือ หือ ข้าวปุ้นมันดูดน้ำ หนูเติม เติมน้ำอีกจักหน่อยก่อน ตักน้ำใส่จักหน่อย เฮ็ดน้อยน้อยคือจั่งหลายหั้นล่ะ ว่าสิเฮ็ดกินสองเที่ย คือสิบ่ได้กินสามสี่เที่ยได้บุน้ำยา เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ เข้าตู้เย็นเอาไว้ กินได้คือเก่าล่ะ มาจ้าบัดนี้ ขอโทษทีจ้า อื้อ ร้อน น้ำยาร้อนควันออกห่วยห่วยอยู่ ใช้มือบ่ได้ อื้อ น้ำยาปลากระป๋องเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายง่าย เฮ็ดบ่พอสิบนาทีก็ได้กินจ้ะ เฮ็ดแบบ เฮ็ดตามประสาหนูล่ะเนาะจ้ะเนาะ อั่น คลิปหลังหลังที่ อั่น พี่เพิ่นมาคอมเมนต์หรือว่าพี่พี่น้องน้องมาคอมเมนต์ อั่น คลิปที่หนูเคยเฮ็ดเอาไว้ อั่น เหมือนกับว่าเป็นคลิปหลังหลังไป หนูก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เด้อจ้ะ หนูตอบแต่ อั่น คลิปที่หนู อั่น อัปล่าสุดเด้อจ้า จั่งใดก็ขอโทษเด้อจ้า เพราะว่า อั่น ย้อนกลับไปตอบเบิดมันก็ มันตอบบ่เบิดแหมจ้ะ มันหลายเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษ ขอโทษเด้อจ้า อื้อ แซ่บแซ่บ น้ำยาปลากระป๋อง ผักชีลาว ใจก็อยากใช้มือกินนี่ล่ะ แต่ว่า อืม ร้อนร้อน กินข้าวปุ้นใช้มือกินจั่งสิคักเนาะจ้ะเนาะ น่าสิใช้มือได้แล้ว น่าสิบ่ค่อยร้อนปานใด อืม แซ่บ มื้อนี้ แอล เอ อะ หนาว เมื่อวานก็ฝนตก นี่ว่าเปิดฮีตเตอร์อยู่จ้ะ เพราะมันหนาว ข้าวปุ้นกับผักชีลาวเนี่ย เข้ากันเข้ากัน ตำบักหุ่งก็เข้า พากันได้หยังกินน้อจ้าบ้านเรา มื้อคืน วิดีโอคอลไปคุยกับอีแม่กับอีพ่อ ว่าร้อนร้อนว่าซั้น ลูกชิ้นปลา อืม ลูกชิ้นปลานุ่มนุ่ม คำใหญ่ๆแบบ คุยเอา อืม หอมหอม ยังน้อยๆแล้วหนูก็สิเล็มก๊อกๆแก๊กๆแล้วก็จั่งใดก็อยู่ดีมีแรงทุกคนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ